สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุก่อวินาศกรรมวางระเบิดโจมตีขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมันแล้วก็ขนไม้ในแคว้นเบรียนของรัสเซียจนเป็นเหตุให้ขบวนรถไฟดังกล่าวนั้นพลิกคว่ำตกรางเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่หนึ่งพฤษภาคมตามเวลาในรัสเซียจากการเปิดเผยของผู้ว่าการแคว้นเบรียนที่โพสต์ภาพจุดเกิดเหตุฟ้องบนโซเชียลมีเดียระบุว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแสดงให้เห็นรถไฟบรรทุกน้ำมันส่วนหนึ่งพลิกเอียงหลุดออกจากรางโดยมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าบริการการรถไฟรัสเซียระบุว่าเหตุโจมตีนั้นเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีส่งผลให้หัวรถจักรและก็ตู้ขบวนสินค้าอีกเจ็ดตู้พลิกคว่ำตกรางโดยหัวรถจักรนั้นเกิดไฟลุกไหม้ในทันทีครับอเล็กซานเดอร์โบโกมาสผู้ว่าการแคว้นเบรียนโพสต์ทางเทเลแกรมว่าวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิดเกิดระเบิดขึ้นบนทางรถไฟเบรียนคูเนชาทำให้ตู้ขบวนรถสินค้าตกรางแต่ไม่ระบุนะครับว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใดขณะที่เจ้าหน้าที่ทางการรัสเซียก็บอกว่าแคว้นเบรียนที่มีพรมแดนติดกับทั้งประเทศยูเครนและก็เบลารุสได้ถูกกลุ่มก่อวินาศกรรมยูเครนลงมือก่อเหตุโจมตีหลายครั้งนับตั้งแต่รัสเซียทำการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นผู้ว่าการแคว้นเบรียนยังอ้างว่ามีพลเรือนเสียชีวิต สี่ คนหลังจากที่ยูเครนยิงปืนใหญ่ถล่มข้ามแดนมาลงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอีกเหตุการณ์หนึ่งนั้นทางด้านอเล็กซานเดอร์ครอสเดนโกผู้ว่าการแคว้นคาลินินกราฟซึ่งอยู่ใกล้กับนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียก็บอกว่าระบบจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ถูกระเบิดและพบวัตถุระเบิดอยู่ใกล้กับระบบจ่ายไฟแห่งที่สองที่อยู่ใกล้เคียงกันอีกด้วยนะครับพร้อมกันนั้นยังได้มีการโพสต์รูประบบจ่ายไฟที่ถูกลอบวางระเบิดทำลายความเสียหายอีกด้วยในขณะที่ฟากฝั่งของรัสเซียเองนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการโจมตีเข้าไปที่เมืองบับโลรัสซึ่งเป็นศูนย์กลางของการขนส่งใกล้กับเมืองดานิโปรเปตอฟของยูเครนนะครับเป็นจุดแรกที่ถูกรัสเซียโจมตีช่วงเช้ามืดของวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำให้เกิดไฟไหม้ใหญ่บ้านเรือนถูกทำลายหลายสิบหลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สามสิบสี่ รายหลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีสัญญาณเตือนการโจมตีทางอากาศดังระงมทั่วยูเครนโดยที่เมืองหลวงอย่างกรุงเคียฟก็ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีเช่นเดียวกันสำหรับเมืองบัฟโลรัสซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้าการปะทะเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีรอบใหม่มากที่สุดนะครับในขณะที่ฟากฝั่งของแคว้นเคอร์ซอนนะครับซึ่งอยู่ในเขตการควบคุมของยูเครนก็ถูกโจมตีจากทางด้านรัสเซียถึง สามสิบเก้า ครั้งด้วยอาวุธจากภาคพื้นโดรนและเครื่องบินมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในขณะที่สำนักงานบริหารกองทัพแคว้นดนิโปรเปตอฟระบุนะครับว่าการดำเนินการของรัสเซียในครั้งนี้ทำให้ตึกอพาร์ตเมนต์ สิบเก้า แห่งบ้านบุคคลอีก ยี่สิบห้า หลังโรงเรียนอนุบาลอีก หก แห่งแล้วก็ร้านค้าอีก ห้า แห่งได้รับความเสียหายและก็เขตอุตสาหกรรมอีกหนึ่งแห่งนั้นถูกโจมตีนี่ก็เป็นความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนครับ